เรามาอีกแล้วครับทุกคน 2 อาทิตย์ที่แล้วเพิ่งมานะครับ วันนี้มาซ้ำที่เดิมอีกแล้ว พอดีไปเลยนะงานไทยเที่ยวไทยครับ แล้วตั๋วถูกก็เลยซื้อมา 20 ใบ คราวที่แล้วใช้ไป 10 คราวนี้ใช้อีก 10 ใบจ้า เด็กๆเข้าไปแล้ว ไปเล่นน้ำกันจ้ะทุกคน นี่เจอเด็กๆแล้ว เด็กๆอยู่นี่แล้ว กลัวดำอ่ะ พ่อกลัวดำ
เกินไป
มากี่รอบแล้วจ๊ะ อาทิตย์หน้ามาอีกรอบนึงนะ อาทิตย์หน้าต้องไปอีกสวนน้ำนึงไหวไหมลูก ดูมาโปรดหลับแล้วอ่ะ
ไหว
เชอปลุกโปรดสิลูก โปรดหลับแล้วน่ะ
เดี๋ยวเจอน้ำก็
ดูโปรดหลับแล้ว ทำไมมาโปรดทำหน้าเครียดขนาดนี้ลูก
รอปู่พี่ปอนหน่อย
เชอขับไหม ขับโกคาร์ทกันไหมล่ะ ตักอะแม่
นั่งเล่นหลับ
วัดส่วนสูงนะครับ
ว่าแล้ว
วัดแล้วโอเค
เจ๊ยบอกเชื่อม120แล้ว
120แล้วโปรดก็120สิถ้าอย่างนั้น
เกิน120แล้วครึ่งแล้ว
ไหนไปวัดใหม่ ไปวัดใหม่
นี่ครึ่งนี่แล้วนี่
ว้ายโตเร็วจังโปรดลูก
โอ้สูงกว่า
สูงกว่า
ว้ายเชิญแล้วลูก
เกือบร้อยแล้ว
อีกนิดนึงลูกจะไม่ได้กินบุฟเฟ่ฟรีแล้วนะ
จะได้ร้อยละ
ต่อไปไปไหนเสียเงินหมดแล้วนะ
สูงไปไม่ดีสูงไปจะเสียตังค์
คราวที่แล้วมาไม่ได้ถ่ายรูปเลยครับคนเยอะวันนี้คนน้อย มากันอีกแล้วจ้า มาทุก2 อาทิตย์เลยแต่รอบนี้แดดแรงกว่าเก่า แดดร้อนมาก แดดร้อนสุดๆ ไปเปลี่ยนชุดกันก่อนครับเปลี่ยนเสื้อผ้ากันก่อน มาแล้วมาแล้วมาแล้วมาอีกแล้วติดใจมา2 รอบ มาโปรดเล่นเยอะไหมลูก เล่นเยอะไหม
ไม่เหลือ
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 ไม่เหลือโอเค แล้วก็จะได้คลิปไปน้อยนะครับเพราะว่าจะเอาเวลาไปเล่นกันอย่างเดียวเลย อ้าวมาแล้วครับเล่นไปแล้ว2 ชั่วโมงนะเพิ่งจะได้จับกล้องอันนี้ใคร มันไหม มันเล่นไม่หยุดเลย ไปแล้วไปแล้วไปหาเพื่อนไปเลยลูก นี่เล่นไปแล้ว2 ชั่วโมงนะครับ อีก25 นาทีเขาจะปิดแล้วก็เลยมาเอากล้องรีบถ่ายก่อน เล่นกันไม่เหนื่อยเลยสนุกมาก เจอแล้วจ้า เตรียมกลับแล้วเตรียมกลับแล้ว ยังเดี๋ยวให้ไปกินตรงนู้นก่อน
อยากให้พ่อเล่นน้ำด้วย
ขอถ่ายคลิปก่อนเซ
อยากให้พ่อพาไปเล่นน้ำน่ะ
อันบนเนาะไม่เอากลัว
ช้ามาก
ช้ามากให้พี่ไม้พาไป
ไม่เอาพี่ไม่บอกไม่เล่นแล้ว
มาโปรดไปไหม พาแชมไปเล่นสไลเดอร์หน่อย
ไม่อยากลงคนเดียวเล่นน้ำต่อ
ไปกับโปรดไงลงกับโปรดพี่ไม้รอบหนึ่ง ไปเล่นรอบสุดท้ายกลับแล้วลูก
คนเดียวก็ได้ ไม่ตัด
ไปแล้วไปเล่นอันใหญ่นู่นเลยครับเขาเล่นอันนู้นครับสีขาวดำ ใหญ่ๆข้างบนนู่นเลยเลยได้คลิปไปให้ดูนิดเดียวเอง น้องๆเล่นกันสนุกมาก ไปแล้วตอนนี้เหลือคนเล็กครับ
อาหารบ้านเยอะเลยนะ
แชมเปญไปเล่นกับพี่ไม้มาโปรดเลี้ยงน้องเธอครับ เมื่อกี้คือแดดร้อนมากนะนี่คือไม่มีแดดแล้ว หัวข้างบนมันจะสะสมน้ำแล้วก็ตกลงมา
เรื่องผ่านด่านง่ายๆ
โหดำน้ำเก่งมาก นี่เล่นมา3 ชั่วโมงแล้วนะลูก เล่น2 ชั่วโมงกว่าจะ3 ชั่วโมงแล้วนะ
ไปก็ปากการามะ
ตอนนี้กำลังประชุมวางแผนกันอยู่จะเล่นอะไรก่อนเลิก
รามะ
เล่นกันสู้ไม่ถอยเลยครับเต็มที่ เลยได้ถ่ายคลิปนิดเดียวเอง
ถ้าสามขาน้องเคยทำได้ไหม
นี่มันจะน้ำตกลงมาแบบนี้
มาอยู่นี่แหละ
นี่ก่อนกลับ ไม่ยอมเลิกหมดเวลาแล้วเล่นสิลูก ก่อนกลับเล่นต่อ ไปหาแม่ไปหาแม่ ตอนนี้เปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จหมดแล้วนะครับกำลังขอถ่ายรูปอยู่ยืน ขอถ่ายรูปหน่อยจ้า กินกัน กินกันมาน้องเชอจ๋า น้องเชอจ๋า
แป๊บเดียว
อันนี้กล้องพ่อ ไม่รู้จะได้ถ่ายไหมเนาะยืนข้างๆกันหน่อยครับโอเค
แป๊บนึงนะสถาน TikTok
ตอนนี้กำลังสนใจป๊อปคอร์นกันอยู่พ่อจะได้ถ่ายไหมเนาะ ตัก มองกล้องพ่อหน่อยสิ อันนี้ก็จะขอถ่ายรูปได้แต่ละทีก็จะอารมณ์ประมาณนี้
สองสามมองกล้องแล้ว
ไม่สนใจกันเลย
มองกล้องก่อน เฮ้อ
หนึ่งรูปเร็ว
ไปละ
ไปละหนึ่งรูป เอายัง
ป้าออกมาไป
เด็กๆเชอเอาพี่แชมป์กับพี่โปรดพี่แชมป์พี่โปรดพอ น้องเชอไม่ถ่าย เก๊กท่าแบบโกรธสุดๆโกรธทำหน้าโกรธหน่อย ทำหน้าคืนนี้ได้ของเล่น DIY ได้ของเล่น DIY ทำหน้าไง อย่างนี้เหรอ อ่ะไป Let's go ครับเดินครับ ไปกลับบ้านแล้วจ้ากลับบ้านแล้วจ้า
ก่อนว่าไม่มีรองเท้า
นู่นรองเท้าอยู่นู้นเห็นไหมทุกคนมันไม่ง่ายนะเนี่ยจะดูแลเด็กๆ3คนนี้ดูสิเนี่ย ไม่สนใจอะไรกันแล้ว
ก็ว่าเดินสวนน้ำเลย จ๋า พ่อคน
พอไปผลักมาปลดลงน้ำได้ไหม เนี่ยผลักเชอลงน้ำดีกว่าเชอ
เยอะ
เขาปีดปีดปีดห้ามลงน้ำแล้วเห็นไหมอ้าวเขาล้างเท้าเลย <laughs> เขาปีดปีดปีดแล้ว
เดี๋ยวเขาปี๊ดต้องวิ่งเลยนะ
ปีดปิดแล้วจ้า น้องเชอยืนถ่ายให้ยืนถ่ายดีๆรูปหนึ่งได้ไหมเนี่ย พี่ๆหลบไปหน่อยน้องจะถ่ายรูปจ้ะ พี่ๆ
พี่ๆเดินขึ้นหน้าหน่อย ถ่ายก็ไม่ถ่ายแล้วก็ไม่เดิน
ไม่ความร่วมมือด้วย
เธอยิ้มเธอทำงี้
ทำท่าโพสอย่างนี้ เรียบร้อยคงจะได้ถ่ายแล้ววันเนี้ย
พอเขามา เอาป๊าไปถ่าย
จะได้ถ่ายยังไงล่ะเนี่ย
อย่าเล่นนะสิแล้วเขา
ตะ
คือเขาปีดปีดให้ออกแล้วนะ
อ้าวเชียงงอนแล้ว
งอนแล้วพี่แชมป์หลบน้องงอนน้องขอถ่ายรูปรูปนึง
วิ่งข้าไปก่อนนะข้าไปเอาตังค์คืนก่อน
นะเอาพี่โปรดเข้าไปโอ้โหล้มแล้วล้มแล้ว อ้าวสิ้นเสร็จสิ้นการถ่ายรูปโปรดคนเดียวให้แม่แนนดู จ้าบของแท้เหรอ อุ้ยเขาเรียกปิดปิดแล้วเร็ว พี่แชมป์ไป น้องเชอปะ โอ้น้องเชอสวยมากเลยพระอาทิตย์ตก สวยไหม
เอาเครื่องกรีด
เครื่องบินเหรอปะ ปิดกล้อง bye bye พ่อก่อน bye bye ค่ะเดี๋ยวน้องเชอไปเล่นสวนน้ำอีกนะคะ2 ชั่วโมงถ้าไม่ได้เล่นอะไรเลยทุกคนแป๊บเดียวหมดเวลาแล้ว ยังไม่ได้เล่นอีกตั้งหลายโซน เจอกันใหม่คลิปหน้าแชมป์โป๊ด bye bye หน่อย bye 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 ดูท่า bye bye เขาซะก่อน